มันหลุดไหมเนี่ย
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแล้วก็สวัสดีเพื่อนชาวนิวซีแลนด์ด้วย อืม
นี่อย่ากระตุกดิเดี๋ยวหลุดเนี่ย
โอเคข้างนอกไม่มี ปกติมันจะมี ตัวเกิดข้างนอก โป่งโป่ง ปืนหายากแท้ตรงนี้
ระวังนะพวกอาจจะเกิดข้างนอกนะ
อืม ไปดิลุยดิ ฝั่งนู้นนะ
ไปไปไปนู่นเดี๋ยวไหม ไปตรงนั้นอะ
น่าเห็นนะเห็นไหม ตรงนั้นมันคนไม่มี ทั้งไปตามเสียงหัวใจของเราดิ เฮ้ยกระตุกเว้ย
เสียงเฮ้ย
นั่นแหละเสียงหัวใจเรามันอยู่นั่นแหละ นั่นแหละเด้ย
เฮ้ย
บอบอบอ
เข้าไปเร็ว เข้าไปเงียบๆเข้าไปเงียบ
เออไปคนละซ้ายขวานี่แหละ
ๆอ่าอ่าอ่า
เต้ยเต้ยมันเอากูแล้วเต้ย ฮ่าฮ่าฮ่าสวยงาม แผนเราสำเร็จ
เก็บของไว้ก่อนนะดูก่อนว่าจะมีคนมาป่ะ โอเค
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี ฉันเจอคอมฟอร์ตมีกล้องยัง
ยังเลย มีกล้องธรรมดา
นี่นี่นี่เอากล้องนี้
นะ ลูกไม่พอใช้ปะ
เหมือนกัน
เอ๊ะ แล้วเรามีเก็บเสียงคู่เลยเหรอ มีคนขี่รถ หวดรถเลยหนึ่งสองสามยิงรถ ยิงรถยิงรถ
เอ้า
เรียบร้อย ระวังแล้วเต้ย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 
เขาฆ่าตัวตาย
อย่าเพิ่งไปเต้ย
อ่า
เอ้ยหรือว่าอยู่ไกลวะ
เขาอยู่ข้างบนนู้นเลย
ทำไมวะเวลาสมมติมันขี่รถแล้วลงรถมา มันเหมือนจะมีเกราะป้องกันหน่อย
เดี๋ยวขึ้นไปดูให้นะเคลียร์ของกัน
เฮ้ย ขึ้นไปดูให้ แต่มันมีคนใช่ไหม
ออกเปล่าไม่ออกเหรอ
ไม่ออกก็มีดิ ออกเปล่า
ไม่ออก
เก็บเก็บเก็บเลือด
มาจากทางนู้นแน่เลย
ใช่ใช่ใช่ นี่เต้ยเต้ยตรงนี้ หูจะแตกอะดิ
ออกแล้ว
เฮ้ยผีวิ่งผีวิ่ง
ไปดักก่อนไปดักก่อน
อ๋ออ๋อไม่ไม่หยุดแล้วหยุดแล้ว ผีวิ่งอะไรวะทีเงี้ย เฮ้ยมีดีเอ็กเว้ย มี forward ปะ
ไม่มี
ทำไมคนมันยังเหลือเยอะวะ
ก็สี่สิบห้าคนอ่ะ
มีรถมีรถ อ๋อ เราลงชุดใหญ่มา
แม็กไปเคลียร์ทางนู้นแม็ก
เฮ้ย
เคลียร์ตามเสียงปืนแม็ก
เขายังไม่ออกเลย ไปทางไหน
นี่มาเคลียร์ทาง
โอเคโอเค
นี่นี่ ไปเคลียร์ทนายอ่ะ
รอหลังก่อนดีปะ
อือฮึฮึมาเคลียร์ฝั่งทนาย
อ๋อโอเคสไนไหนอะ
โมซินอ่ะทางนู้นอ่ะ
โอ้โหสไนสไนโมซิน
อ่า
โดนหลังแน่เลยเต้ยเอ้ย
ก็เราก็อยู่เนี่ยเออเอา airdrop หล่นหล่นกูแม็ก
เออ
น่ะอุโมงค์อ่ะแม็กอุโมงค์ชัวร์
ที ดับเบิลยูอะไรอยู่ข้างหลังหมด
รีบๆมาเร็ว
อยู่เงี้ยไม่ดีเลย
เดี๋ยวกูเก็บนะดูให้หน่อยนะ
ปลาหัวแตก
ดูให้หน่อยนะ โอ้ไม่มีอะไรเลยว่ะ
หลังน่าจะเข้า
นั่นแหละเราต้องไปเคลียร์ทางนั้นก่อน เราต้องไปเคลียร์ทางนี้ก่อน
จริงๆเราสมควรเคลียร์หลังก่อนนะเนี่ยเนาะ เพราะไม่งั้นมันโดนตลบหลังเนี่ย อันตรายเข้าไปจากทางนั้น
อันตรุย
เนี่ยวงมันดันมาเนี่ย
แม็กมีเยอะปะ แม็กมีเยอะปะ
มีเยอะ ที ดับเบิลยู อยู่ข้างหลังเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นเขานู่น
เอองั้นเดี๋ยวมึง
อยากเคลียร์ข้างหลังก่อนเนี่ย
เดี๋ยวมึงดูฝั่งนี้ไว้นะ
ไม่รู้มาทางไหน
แล้วเขานี้เราขึ้นได้ปะ
ไหน เขาไหนวะ ไม่เห็นไม่เห็นติ๊ก
เนี่ย
ติ๊กไม่เห็นวะ
เห็นไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่เห็น อ๋อเก่านี้ไม่ได้เราต้องไปทางนี้แต่ขึ้นไปข้างบนเนี้ยไม่ได้มันบั๊ก
แล้วตรงนี้ขึ้นได้ปะ
ไหนฝั่งนี้ไม่ได้เลย ไปฝั่งนู้นดีกว่าปะ
ฝั่งไหน
นี่เข้าทาง หลังเข้าแน่เลย ฉันยังไม่อยากตาย เฮ้ยผีวิ่งเลย นี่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  เห็นยังเห็นคนยัง เห็นคนยัง เห็นคนยัง ตึกเนี้ย
อย่างที่เห็นแล้วเห็นเห็นตึกแล้ว
ตึกล้างเนี่ย
เออ
เดี๋ยวสเตลให้
ตัวเดียว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหโดนลูด
เออเออ
หน้ามืด
เหี้ยเข้าหัวไปสองเม็ด แต่ที่ตึกอะยังอยู่เปล่า
อยู่ดิ
เอาเหี้ยกูบอก
ไม่รู้อยู่จุดไหน เต้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
กูอยู่ข้างบนนี่แม็ก เดี๋ยวกูไปอยู่ข้างบนนี่นะ
เฮ้ย นี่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 
ตึกกำลังเก็บของอยู่ไม่เห็นเราตึกอะ อุ้ยมีคนมาเก็บตรงนี้
ตึกแตกเดี๋ยวบนเขา
เออ
ได้เดินดันเข้ามาเลยนะ นี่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 
กำลัง เออเออเออกำลังไป อือหือเข้าเข้าหัวไปก่อนว่ะ มาแล้ว
โอ้โห
สวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเท่านั้น ขวาขวา
บุกเลย ไหน
เอาสามตัวอยู่บนเขาอีกตัวนึงบนเขาอีกตัวนึงเออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเห็นเห็น
เลือดอ่ะเลือดอ่ะเลือดอ่ะ เอาวิ่งไปไหนวะ พันบอ
ทันทันทัน
เกิดมาเขามี ดี เอ็กซ์ ยังไม่ได้ปั๊มเลยเมื่อกี้
เออ
โอ้เขาเก็บ ดี เอ็กซ์ กูไปนี่หว่า ไอ้เหี้ยเหลือแต่โบซินไว้ให้กู
ไปหา เฮ้ยเขายังไม่ออกว่ะเต้ย
ออกแล้วเอายัง
ยังยังยังนอนแอ้งแมงอยู่สองสามตัวสเตลอยู่แถวนี้ปะเนี่ย
เก็บของอยู่ไม่รู้มองไม่เห็นนะ วง วงไปทางไหนเนี่ย
ไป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  มีเก็บเสียงยัง
มีมีใช้ใช้นี่
กล้องกล้องอะ
มีแล้วมีแล้ว
มีดมีด
มีดไม่น่าใช้ใช้
เก็บเก็บ เก็บไว้ เผื่อไว้ อาจจะได้ใช้ มียาใหญ่ปะ
เราต้องขึ้นทางนี้
โอ้โหเห็นไหมน่ะเลเซอร์อะ
เลเซอร์ motherfucker
สองเลเลย
โอ้แล้วไปไงวะ
โอ้โห
โอ้ย
โดนกดหน้ามาเลยอะ
มาดิก็เข้าเข้าหัวไปอยู่สองเมตรละ
ยังไงวะ
ไอ้เหี้ยไม่มี forward shift
อยู่ข้างบนว่ะอยู่ข้างบนว่ะ
เออ
โอ้ยผมกิฟ
โอ้เข้าวงไหมเนี่ยไม่เข้าด้วยโอ้โห
ไม่เข้า เอาไว้สู้ไว้โอ้โหนั่นไง โอ้โหจะกิน ยิงให้โดดยิงให้แตก สู้เว้ยสู้เพื่อชาติเว้ย
โอ้โห <laughs> กูจะไม่ให้มึงฆ่า
โอ้โห
กูจะไม่ให้มึงฆ่า
เยอะเกิน ปั๊มเลือดให้หมดปั๊มเลือดให้หมด
เอ้ย เพิ่มตายแล้ว
เต้ยเต้ยเห็นนะ ว้า
<laughs>